คุณผู้ชมครับในห้วงเวลาก่อน แปด ปีที่ผ่านมานะครับที่รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการเข้ามาขับเคลื่อนครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาครับเราเคยได้พูดได้คุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่หมักหมมสะสมมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศไทยครับวันนี้เองนะครับเราจะมาพูดคุยกันครับว่าผลงานต่างๆรวมไปถึงแนวทางในการพัฒนาประเทศไทยสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปพบกับพี่อีทอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับพี่อีทครับ
เอาล่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องอะไรดีล่ะที่เป็นการพัฒนา
อ่า เอาขอเอาขอเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อนเพราะว่าทั่วโลกสนใจเรื่องนี้
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะต่อเอ่ออา
ครับ ครับ
เราเนี่ยได้รับการโหวต
อืม
เรื่องของ เอส ดี จี
อ่าครับ
Sustainable Development Goal
ครับคือ
เป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม
เราเป็นที่หนึ่งของอาเซียน
โอ้เป็นที่หนึ่งเลยนะอาเซียนสิบประเทศเนี่ยนะเออครับ
ชนะสิงคโปร์ค่ะนะครับ ซึ่งมันแสดงว่าอะไร แปลว่าเรามีการพัฒนาเศรษฐกิจหนึ่งขา
อืมครับ ครับ
มีการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรมอีกหนึ่งขา
อีกหนึ่งขา
มีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติอีกหนึ่งขา
ครับ อืม
เรามีสามขาเนี้ยดีนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยกย่องเรานะ
อืม
ถ้าเกิดทางด้านเศรษฐกิจนั้นก็คือเรามีโครงการต่างๆในการที่จะแก้ไขความยากจน
ครับ
เรามีโครงการต่างๆที่กระตุ้นการลงทุนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
อืม ครับ
นะ ทางด้านสังคมวัฒนธรรมเนี่ยเราก็มีการฟื้นฟูวัฒนธรรมตางๆ
อื่
เรามีการจัดระเบียบสังคม
ม ครับ
เรามีการส่งเสริมเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีงานเทศกาลต่างๆ ส่วนทางด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เรามีเรื่อง อี ไอ เอ นะคะ นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะทำโครงการอะไรจะต้องมีการไปทำ environmental
อืม
impact assessment คือการประเมินว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะ
ครับ
มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแค่ไหนอย่างไร มีการใช้ทั้งกฎหมายและมีทั้งวิธีการจูงใจนะคะก็คือถ้าสมมุติว่ากฎหมายก็ถ้าทำผิดหมายมีการลงโทษนะมีข้อกำหนดต่างๆแต่ถ้าเกิดในแง่ของการจูงใจก็แปลว่าถ้าเกิดใครทำในสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้จะได้รับการลดภาษีหรือืได้รับสิทธินู่นนี่นั่น
อืม ครับ อ ม ครับ
อันนี้เนี่ยเมื่อเราทำอย่างนี้ปั๊บ ก็ปรากฏว่าเมื่อมีการประเมิน ว่าเราก้าวหน้าแค่ไหนอย่างไร ตามที่สหประชาชาติได้วางแนวเอาไว้ว่าประเทศต่างๆทั้งหลายเวลาพัฒนาต้องพัฒนาบนรากฐานความยั่งยืน ประเทศไทยเราเป็นที่หนึ่งในอาเซียนเลย
เป็นที่หนึ่งในอาเซียน โอ้โฮ อย่างเงี้ยแหละที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพอมอง มองไปว่าประเทศชาติเนี่ยจะพัฒนาไปยังไงเนี่ย คือ คือไม่มองกลับมาที่ข้างหลังไงว่า คือขอพัฒนาไปก่อน ขอให้เจริญไปก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องของผลกระทบต่างๆ ตามมา
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูสามขานี้อย่างดี
เออ ครับ
และในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนี้ทำก็คือ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ครับ
นะครับ ถ้าคนอยู่ในกรุงเทพก็จะรู้ว่า กรุงเทพเนี่ย มีสวนใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมาย
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไอ้สวนใหญ่ๆอาจจะอยู่ห่างไกลบ้านนะครับ
อืม
ก็เลยเกิดมีการทำสวนใกล้บ้านที่เรียกว่า เป็นสวนแบบ pocket park
อ๋อ อา
นะมันเล็กๆนะ
ครับเล็กๆย่อม
อยู่ใกล้บ้านนะแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปอดใช่ไหมคะ
ๆอืม ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้เราก็มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
รัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะแก้ไข
เรื่องฝุ่นนะ อืม
ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
รณรงค์ให้คนใส่หน้ากากนะในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการก่อสร้างที่ก่อให้เกิดฝุ่นนั้นก็ต้องมีการ
ป้องกันตัวเอง ควบคุม
จำกัดควบคุมต่างๆนานานะคะแล้วก็มีการใช้น้ำพ่นทั้งหมดเหล่านี้
ครับ อืม
เป็นการแสดงเห็นว่ารัฐบาลมีความใส่ใจประชาชน
ครับ
และให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับการที่เราจะเน้นความยั่งยืน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งของการเน้นความยั่งยืนนั้นก็คือว่า รัฐบาลเนี่ย ส่งเสริม E S
ครับ
นะคะ G E แปลว่าส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อม นะคะ S ส่งเสริมการ ที่ดูแลสังคม
ครับ
และ G ก็คือส่งเสริมเรื่องของธรรมาภิบาล
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เราบอกว่าเราเป็นที่หนึ่งของอาเซียนนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ความภาคภูมิใจในความเป็นที่หนึ่งของอาเซียนครับ แต่สิ่งสุดท้ายครับนั่นก็คือประโยชน์ที่คนไทยทุกคนได้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับ